สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดอีโวผู้พิพากษาอนูบิสพร้อมกับ costume ของเขานะครับผมไปเราไปดูความสามารถของการ์ดนี้กันนะ ความสามารถที่1นะครับเมื่อฉันสร้าง landmark นะครับหรือตก landmark ของตัวเองก็จะมีโอกาสนะครับ75 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ center หมอกนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตก landmark ของฉันนี่ก็จะมีโอกาสนะครับ70 เปอร์กักขังฟองสบู่นะ มาตอนที่ความสามารถที่2นะครับเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ65 เปอร์ล็อกค่าพันทางเมืองที่ตกนะครับผมแล้วก็สุ่มค่าพันทางคูณ2คูณ4คูณ8นะยังไม่หมดนะครับเมื่อตก landmark นะครับหรือสร้าง landmark โดยตรงนะก็จะมีโอกาสนะครับ90 เปอร์เลือกพื้นที่ของฉันแล้วก็เปิดโอลิมปิกดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องมาตกนะแล้วนะครับมีโอกาส40 เปอร์สลายป้องกันของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผม ส่วนความสามารถของ costume นะครับทุกๆโอกาสทอยลูกเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์ชาร์จโล่ทองเนาะชาร์จสูงสุดได้2ขั้นนะครับผม เซตผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกอาร์คชิลนะถ้าใครมีหมวกไทเทเนียมโจมตีก็ใช้หมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับคือผมใช้หมวกเนี้ยเพราะว่ามันมี orb ปกป้องเอฟเฟกต์อันตราย35 เปอร์ไง จี้ที่2นะการ์ดเชิญกับดักนะครับผม จี้ที่3นะครับโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศ ถ้าใครมีพวกโดนระเบิดหรือจะเป็นโดนเนเทศก็สามารถใช้ได้นะผมเนี่ยเบื่อนะครับเบื่อสายทาสีผมก็เลยชอบใช้จี้นี้เป็นพิเศษนะ และจี้สุดท้ายนะครับรองเท้า drop super dimension เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อีโวผู้พิพากษาอานูบิสอ่ะมันจะเก่งหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับน้องพี่ๆนะครับผม อีโวมิเนวาในชุดว่ายน้ำการ์ดเนี่ยเป็นการ์ด สายคว้างจักรนะเอาแล้วเอาแล้วเขามี หลุมด
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ำฟองสบู่ shooter ด้วยนะโอ้โหยังเอาเลยนะครับ auto จริงหรือ auto หลอกเนี่ย เอ้ย ถอยลงคุกนะลูก เบิร์นไปก่อนนะครับเบิร์นไปก่อนคือเราต้องจบ turn เนี่ยเราต้องไปยืนอยู่บน center หมอกของเราไว้นะ ถ้าเราไปยืนอยู่บน center หมอกหรือไปยืนอยู่บน landmark ของเราเนี่ย สายที่ warp มาหาเราจะเล่นลำบากไงเพราะว่าเรามีขังฟองสบู่ ยังไง ยังไม่ชาร์จโล่ทองนะครับยังไม่ชาร์จโล่ทองนะ ปั๊บ ชาร์จโล่ธรรมดานะครับชาร์จโล่ธรรมดากับดักวางรองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ เปิดเทศกาลไปก่อนนะ ไปแล้วนะครับเรา <laughs> คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเอาเนเทศมาเราก็ไม่กลัวนะ เราก็ เหาะไปได้สบายๆนะครับเพราะว่าเรากับดักไปวางเกาะล้างต่อให้เนเทศไปเราก็ตกกับดักเด้งกลับมา
การได้มาสำเร็จ
สร้างกรมป้องกันไหม หมวกอาร์คิวไม่สร้างกรมป้องกันนะ ฟับแล้วก็ เปิดเทศกาลให้เมืองนี้มันแพงไว้เวลาที่ฝ่ายตรงข้ามตกกับดักเราจะเด้งไปเมืองแพงไงแล้วเขาเอาหลุมดำมาวางตรงนี้ไม่ได้นี่แหละข้อดีของการ์ดเนี่ย ยังไง ตัดสินใจถอย12กับหลังนะ
ขโมยสำเร็จ
มินึกว่าในชุดว่ายน้ำ แปนติดไหมตัวนี้มีแปนในตัวนะมีเอฟเฟกต์โลกมืดด้วย ยังไงอีก ถอย12นะโอ้ถอยดีมากๆเลยนะครับ
ขโมย
เอ้ย <laughs> หมีชกไปดีนึง โดดเลย วางนะครับ วางจักรไปทีนึง
มาสำเร็จ
หลุมดำวาง มาเปล่ามาเปล่า ขังฟองสบู่นะเรามีขังฟองสบู่นะ เฮ้ย มาไหมมานะครับมับเข้าไปหนึ่งครั้งไม่ขังนะครับ70เปอร์ขังเลยนะ บังคับย้ายไปทีหนึ่ง เสียดายนะไม่มีตัดการ์ด ID <laughs> พี่เขาไม่มีตัดการ์ดนะ ID พี่กรณ์นะครับผมยืมเข้ามารีวิวนะ ID ตัวเองยังไม่ปิดเลย costume เนี่ย ไปนู่นแล้วนะครับไปนู่นแล้ว ยังไง โดดนะครับโดดโอ้โห มาเปล่า ยังไงยังไง หลุมดำวางไหนวางเมืองแพงเราไม่ได้นะ อย่านะไม่แดงนะเพื่อนมาเปล่า คิดให้ดีนะจ๊ะ ไม่ไปนะครับไม่ไป <laughs> นึกว่าจะมา ไปเรา ต้องเอาคืนแล้ว ชาร์จโล่แล้วนะครับ ชาร์จโล่ทองแล้วนะ แปนติดนะครับรองเท้าไปมุมหรือไปมุมที่พิเศษด้วยนะเปิดเทศกาลก่อน เดี๋ยวเราจะ กลับเมืองนะครับกลับเมืองลุ้นรองเท้าเหาะ บัตรเชิญติดนะครับรองเท้าเหาะด้วยนะ เปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาล มา เชิญมาที่หนึ่งติดหมวกนะครับติดหมวกเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดีนะ <laughs> คิดผิดที่มาตรงเนี้ย ไม่มีอะไรนะ เปิดเทศกาลทีนึงติดหมวกนะ แล้วถ้าเกิดผมทอย7แล้วลงหลุมดำก็ทำไงวะเนี่ย <laughs> พลาดแล้วเนี่ยหาเรื่องจริงเลย เราควรจะมาตรงนี้นะที่จริงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราเบิ้ล12ไงถ้าเบิ้ลได้นะเอาโอ้โหเบิ้ลได้งูวิดเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแปนว่าไงแปนไม่ติดนะ9ลูก9อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเปิดเทศกาลเชิญนู่นเนี่ยเอ้าดูด้านหลัง3ช่องดูดมันไม่เปิดเทศกาลนะทุกคน ไม่มีอะไร <laughs> ล็อกมือคูณนะแล้วก็เหมือนจะเชิญด้วยนะเปิดเทศกาลเข้าไปทีนึง ยังไงมับขังนะครับขัง ตัดการ์ดไหมยอมอ๋อไม่มีตัดการ์ด <laughs> ยอมเลยนะครับยอมเลย มา เจอกับ อีโวมูไลจินี่นะโอ้ใส่หมัดเพชรมาด้วยทุกคน ไอ้ยะ มูไลจีนี่นะ
เศรษฐี
เกมอวยแล้วได้ใจจังนะ คือการ์ดเนี่ยมียกเว้น70 เปอร์ด้วย <laughs> โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เคลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บ แปนว่าไงแปนติดนะครับสร้างคุ้มกันนะจากหมวกอาร์คชิลนะ รองเท้าไม่มีอะไรนะครับเปิดเทศกาลทีนึง หมอกมาอยู่นะโล่ทองมานะครับโล่ทองมา เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลไม่ได้นะครับเบิ้ลไม่ได้ แปนว่าไงแปนไม่ติดแล้วนะ เอาแล้วเอาแล้ว โดดเลยนะครับแปนสปริง มีอะไรออกไหมไม่มีอะไรออกนะ ว้าเบิ้ล2ได้นะ ปั๊บเรียกดินโอ้ติดโขมกันนะ เหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กว้าวว้าวเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ถอย5ทีโชคดีนะที่ตรงนั้นไม่มีเงา ใบแดงนะอ้าวไม่เนเทศนะ recharge ไปทีนึง งานจะเข้าแล้วแหละ งานจะเข้าน้องโนแล้วถอย6ได้ไหม6กับลูก6 6 6 6เบิ้ลไหมเนี่ยไม่เบิ้ลครับ6ไม่เบิ้ลนะ ไปแดงฉันไม่ชาร์จโล่นะ แต่ว่า โล่ผมออก <laughs> อะไรครับเนี่ย เปิดเทศกาลทีนึง ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร โลจากหมวกอาร์คิวนะโถโลไอเนี่ยโลทองเนี่ยติดมั่งไม่ติดมั่งนะ ว้าเบิ้ลหกเฉย โดดไปแล้วนะครับโดดไปแล้วแป้นเขา
ได้มาสำเร็จ
กลับเมืองด้วยนะ แม่ เอาไง เรียกไหมไม่เรียกนะรีชาร์จทีนึง ยังไงยังไง อัดถอย5ไปทีนึงโอกาสเรามาแล้วโอกาสเรามาแล้ว เดี๋ยวเราต้อง ไปทำให้หมอกเขาหายไม่ใช่ไปทำให้เงาเขาหายเขาจะได้กลับเมืองไม่ได้นะ เบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อน กลับเมืองนะกลับเมือง ปั๊บดูดหน้าหลัง3ช่อง ดูดหน้าหลัง3ช่องติดนะ เอาตรงนี้แล้วกัน <laughs> จะได้เปิดเทศกาลใส่เขาหมอกมาไหมอ้าวหมอกมานะ เปิดเทศกาลทีนึง เชิญไปทีนึง เบิร์น12ได้ไหมเบิร์น12ได้นะ แปนว่าไงโอ้แปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติด5ได้ไหมได้นะครับได้ ใบแดงชั้นใบแดงชั้น ปั๊บ กับดักวางไหนนะ <laughs> กับดักวางตรงนี้ก่อน แล้วก็ เปิดเทศกาลมาทีนึงเมื่อกี้เหาะไหมเนี่ยไม่ได้ดูเลย เชิญไหมไม่เชิญ เอาแล้วเอาแล้ว ตัดใจต่อยก้าวนะเอา ลื่นปื๊ดลงอันเนี้ยเรา <laughs> ลงแลนด์มาร์กเรายกเว้นนะครับยกเว้น เอาแล้ว ออกไปสร้างแลนด์มาร์กหรือกลับเมืองเนี่ย เขาน่าจะชิงเก็บลูกกวาดเอ้ยนั่นไงนั่นไง recharge อีกแล้ว เขาจะจบลายนี้แหละเรา <laughs> จะแก้ปัญหา ไม่ให้เขาจบลายนี้ได้ยังไง ชาร์จโล่นะชาร์จโล่ชาร์จโล่ เบิ้ลไหมเบิ้ลนะครับเบิ้ล เอ้ย เหาะไหมเนี่ยโธ่ เสียจุยอ่ะมันไม่ค่อยเหาะเลยรองเท้าเนี่ย
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะ
ทีมอบรางวัล
เฮ้ยห่อให้หน่อยลูกเอ้ย หก <coughs> หรือแปดก็ได้ ใบแดงฉันหลุนรองเท้าเดียวตอนเนี้ย เหาะไหมเนี่ย รองเท้าไปมุมไปมีเศษ เอากับดักวาง เปิดเทศกาลเนาะ ปั๊บ กับดักวาง หลุนรองเท้าห่อเนี่ย ปั๊บไปมุมก่อนไปมุมก่อน ไปแดงชั้น ยังไงห่อไหมอ๋อรองเท้าห่อแล้วค่อยยังชั่วค่อยยังชั่ว <laughs> เปิดเทศกาลนะ ทีนี้แหละทีนี้แหละเดี๋ยวเราจะไป เอาเชิญก่อนครับเชิญก่อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปกันลายเนี้ยลายนี้มันน่ากลัว หมอกมาไหมหมอกมานะครับหมอกมา ไม่ให้เขาทอย ไม่ให้เขาเบิ้ลสองเอาวางไว้นี่ก่อน
เลือกพื้นที่
เฮ้ยเบิ้ลสองไม่ได้ดิติดหมอกเปิดเทศกาลไปติดหมวกนะ ไม่ให้เขาทอยห้า ให้เขาทอยสามไปอ้าวลบเงาไปแล้วนะ ถอยห้าทีนึงอ้าวชกเราไปทีนึงเสียโคมไปชั้นหนึ่งเด้งดึงเมืองแพงยังไงยกเว้นไหมยกเว้นไปทีนึงโอ้โหสุดยอดสุดยอด ยังไงเนี่ย ผมว่า <laughs> จะโดนเก็บลูกกวาดจนได้แล้วเนี่ย เอ้ยยังไงโอ้ยโชคดีที่เขาไม่ไปเก็บลูกกวาดนะ ผมจะไปยังไงดีนะ12ได้ไหม12ได้นะ12ได้ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนเนี้ยเงาใกล้จะหายหมดแล้ว อย่างนั้นแหละสวย แปนโดดหน่อยลูกอึ๊บโอ้ยไปมุมแล้วไปมุมพิเศษหน่อย
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลทีนึง แม่ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เรา ยังไง ฮึบ มีอะไรออกไหมโอ้โหเงียบกิ๊บ พวกคุณเอ้ย
โปรดเลือก
ไม่เหาะไม่อะไรเลยเปิดเทศกาลทีหนึ่งติดหมวกนะ งานจะเข้าแล้ว เอา คิดหนักนะเนี่ยถ้าเกิด <laughs> เขาไม่ยกเว้นนี่อาจจะหลับได้เลยนะยังไงมับไปทีหนึ่งยกเว้นอีกแล้วโอ้โหยกเว้น สุดๆนะครับอ้าวยกเว้นไหมเนี่ยยกเว้นอีกแล้วทุกคน อ๋ออีกแล้วรองเท้าหอไปสร้างแลนด์มาร์กนะ เฮ้ยเรียกไหมเนี่ยเรียกไปทีหนึ่งผมจะทำไงดีวะเนี่ย เบิ้ลก่อนเบิ้ลไปก่อน <coughs> โอ้ย กดดีไหมเนี่ยเดี๋ยวถ้าลงลีกผมกดไปแล้วคู่ขี้เนี่ย ผมไม่กดแล้วกันนะเอาเบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่ เบิ้ลอยู่ ไปแดงฉัน ยังไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเปิดเทศกาลโอ้รองเท้าผมไม่ค่อยห่อเลยนะ อย่างวะ รองเท้าผมไม่ค่อยห่อเลย9ลูก9ออก11ยังไงแป้นโอ้แป้นไม่ติดอีก ลบเงาไปแล้ว ต้องลบเงาใครได้นะ เอาเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะขัง ขังไม่ได้ไม่ยกเว้นแล้วนะ70 เปอร์ ไม่มีตัดการ์ดนะ
4
<laughs> ยังไงเนี่ยยกเว้นมันเอายกเว้นนะครับยกเว้น recharge อีกแล้วโอ้โหสุดๆยังตึงอ่ะ ยังไงโอ้ถ้าเขาห่อไปเก็บลูกกวาดวันนี้ชนะไปแล้วเนี่ย
สำเร็จ
โอ้ยจะล้มเรา <laughs> เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เราเบิ้ลได้เป็นเรื่องเลยอ่ะ
2
เสียดายของผมไม่ค่อยออกเฉยนะ ยังไงเหาะรองเท้า โอ้ไม่ออกอะไรเลยพระคุณดูตาราง3ช่องติดอีกคือเล่นสายเปิดโอลิมปิกอ่ะอย่าหามีออฟนี่นะไอ้ดูตาราง3ช่องเนี่ยทำให้เสียจังหวะไปเลยนะครับ เนี่ยแทนที่จะได้เปิดโอลิมปิกไม่ได้เปิดเลย แล้วรองเท้าก็ไม่ค่อยไปไอ้นี่เนี่ย <laughs> ไปหัวมุมหรือไปวิเศษด้วย
ไม่มาสำเร็จ
ไปแล้วโอ้โหกว่าจะไปให้นะ
ที่
เปิดเทศกาลทีหนึ่ง ไปขโมยลูกกวาดเขาไหม ไปแดงชั้น ฟับ รองเท้าห่อไหมเนี่ยไม่ห่อเลยนะครับไม่ห่อเลย เปิดเทศกาลทีหนึ่ง ทำไมจะขโมยลูกกวาดก็ได้เนี่ยทอย5ได้ไหม
ตาฉันแล้ว
5ลูก5อย่าออก4นะ ได้อยู่ขโมยลูกกวาดทีหนึ่งมับ แล้วเราก็ มาตรงนี้ฟับ
โปรดเลือกพื้นที่
ห่อหน่อยรองเท้านะโอ้โหไม่ห่อเลยทุกคน <laughs> เปิดเทศกาลทีหนึ่งติดหมวกนะ เชิญไหมเนี่ยไม่เชิญด้วยไม่เอาอะไรเลยลบหมอกไปแล้ว เบิร์น4ไปนะ เอ้าแป้นไม่ติดนะครับแป้น สปริงไม่ติดเฉย
12
ขโมยลูกกวาดไปแล้วยังไง
เสี่ยงดวง
รีชาร์จไปทีนึง ต<laughs> ายอย่างยากอ่ะ เอาไงเหาะไปเก็บลูกกวาดนะ
มาสำเร็จ
ยังไง
6
ถอย6มาทีนึง ชกเราไปทีนึงนะเอ้ยอ้าวไม่ยกเว้นนะครับไม่ยกเว้นเรียบร้อย 2B โถ่เอ้ย กว่าจะล้มก็ได้นะ มา เจอกับ ผู้พิพากษา
อาจจะได้เล่นก่อน
อนุบิสด้วยกันนะครับผม ว้าวเขามาในสาย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
หมวกเลกานะครับโอ้โห
ต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ไอ้ยะ ไม่เอา <laughs> ไอ้นี่มาเหรอ ไม่เอาป้องกันกันครับย้ายมาเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ทีเดียวแค่นั้นนะรู้เรื่องเลยนะ แปดติดไหมแปดไม่ติดนะครับแปดไม่ติด บวกเพิ่มไปแล้วเป็น60เปอร์ไปแล้ว ถอย10ไปทีหนึ่งอ้าวแปดติดไหมถ้าแปดไม่ติดนี่เรียบร้อยเลยนะแปดติดนะครับแปดติด
การได้มาสำเร็จการได้มา
รองเท้าไปในแถวนะเปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาลว่ายังเอาเลยผมว่าเขาต้องมาตรงนี้แหละ แต่ไม่แน่อาจจะอยู่ตรงเนี้ย <coughs> อ้าวหาเรื่องแล้วเนี่ย หาเรื่องแล้วพี่เอ้ย ยังไงใบแดงนะ
การได้มาสำเร็จ
เนเทศไปแล้วนะครับเนเทศไปแล้วเดี๋ยวเรา โอ้ เล่นยากเลยนะเนี่ย เคลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บฐานโลทองนะครับฐานโลทองแปดติดเลย ยังไงเพื่อน
การได้มาสำเร็จ
รองเท้าไปมุมหรือไปไม่ได้พิเศษนะอ้าวนี่ก็เรียบร้อยดิเปิดเทศกาลเข้าไปเลยนะครับเปิดเทศกาลเข้าไปเลย ไปแดงฉัน ปั๊บห่อไหมเนี่ยรองเท้ารองเท้าไม่ห่อนะ เปิดเทศกาลเข้าไปทีหนึ่ง ขังไหมมับไม่ขังนะครับไม่ขัง
เจ๋งอะ
เฮ้อไม่มีตัดการเดี๋ยวผมจะทอยหกนะ ทอยหกกลับเมืองลุ้นเชิญ <laughs> มีโคมอยู่นะมีโคมอยู่โอ้โหอ้าวโคมสองชั้นนี่วะ ยังไงปั๊บบัตรเชิญติดไหมห่อรองเท้าห่อนะครับรองเท้าห่อกับดักวางไม่ให้มันว้าบ่อย เปิดเทศกาลก่อนนะ
รางวัล
เชิญไหม เชิญไปทีหนึ่ง มับ ขายยอมให้เพื่อน อันยอมเลยนะครับ 1B อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผู้พิพากษา อนุบิสพร้อมกับคอสตูมนะ ผมว่าการ์ดนี่แหละน่าจะโหดสุดในบรรดา1 ใน 4 การ์ด <laughs> ที่เข้ามาเลยหลังในอีเวนต์นี้นะถ้าใครสนใจนะก็ไปสุ่มหากันได้เลยนะครับผมคนนึงแหละที่สนใจ <laughs> แล้วก็เจ็บไปแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย